อมตะธรรมะ หลวงปู่ดู พรหมปัญโญ การที่จะปลดปล่อยจิตวิญญาณทั้งหลายให้เจ้ากรรมนายเวร เราต้องละอาฆาตพยาบาทเสีย ให้จิตเราเข้าถึงความบริสุทธิ์ บุญเมื่อบริสุทธิ์แล้ว มันเย็น มันสงบ ใครๆก็ปรารถนาทั้งนั้นในจักรวาล ในสากลโลกนี้ นั่นบุญเป็นของเย็นของสงบ บาปเป็นของเร่าร้อนขณะใด จิตเรามีความเร่าร้อนนั่นแล แสดงว่าวิบากกรรมในอดีตได้บังเกิดขึ้นแล้ว ถ้ารู้เท่าทันได้เหมือนในปัจจุบันนี้ ในขณะที่ประชาญาติทั้งหลาย ก็เรียกว่าเกิดความเร่าร้อนจิต เร่าร้อนจิตใจ หาความสงบไม่ได้ นี่แลเรียกว่าวิบากกรรมในอดีตได้บังเกิดขึ้นแล้ว อะไรที่เรียกว่าวิบากกรรมในอดีต คือโรคระบาดมันเคยเกิดขึ้น ในขณะนี้มันก็เลยบังเกิดขึ้น แม้ชื่อมันจะไม่เหมือนเดิม แต่มันก็เป็นสายพันธุ์ที่มันเกิดขึ้นมา ดังนั้นแล้ว ต้องเข้าใจว่าโรคทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น แม้กายเรานั้นก็มีโรค อย่าได้ไปวิตกกังวลอะไรให้มันมากนัก อันว่าคนเราเมื่อมันจะตาย มันไม่ตายด้วยโรคนี้ มันก็ตายด้วยอย่างอื่นอยู่ดี นั้นเมื่อเรารู้ว่าโลกนี้มีแต่ภัยก็ควรเร่งทำบุญคุณงามความดีให้มากๆ สิ่งที่สำคัญถ้าจะปลอดภัยในภัยทั้งปวง ให้กำจัดภัยภายในใจให้ได้เสียก่อน ให้ละอาฆาตพยาบาท ละโทสะโมหะเหล่านี้ มีเมื่อไรในเชื้อของกระแสจิตแห่งความอาฆาตพยาบาท ริษยาทั้งหลาย ความพอใจไม่พอใจในโทสะ จิตมันจะเร่าร้อนนั่นแล มันจะดึงดูดวิบากกรรมในอดีตเข้ามา แล้วโรคภัยไข้เจ็บนั้น มันก็จะตามมาเช่นเดียวกัน แต่เมื่อจิตเรานั้นมีความเมตตา มีแต่ความสงบ ความสงบความเย็นเหล่านี้ ไอ้ความร้อนนั้น เมื่อมันจะเข้ามา มันก็จะเข้ามาแทรกแซงได้ยาก ก็เหมือนเรามีความสงบสุขแห่งจิตใจอยู่ มีบุญกุศล มีศีล อำนาจแห่งพระรัตนตรัยนั้นคุ้มครอง มันก็จะมีรัศมี มีแสงคอยคุ้ม เหมือนอะไรมาครอบกายเราอยู่ อย่างนี้แล ไม่ว่าจะเป็นกัมมันตรังสี รังสีใดเชื้อโรคใดก็ตาม มันก็จะช่วยปกป้องรักษาเราได้ ดังนั้นการที่เราต้องเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำ ก็จะมีประโยชน์อย่างนี้ ช่วยปกป้องภัยเราได้ การที่เราเจริญคาถาก็ดี สวดมนต์ไว้อยู่ก็ดีนี้แล มนต์ที่เราภาวนาจิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชินบัญชร พระคาถาก็ดี ในขณะที่เราภาวนาเจริญอยู่ในใจก็ดี ออกเสียงก็ดีนี้ ที่เรากล่าวออกมาในอักขระภาษานี่แล มันจะมีแสงสว่าง มีตาข่ายคอยคุ้มกัน ของกายของผู้นั้นที่ภาวนาอยู่ ที่เจริญมนต์อยู่ โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ เหมือนอากาศที่เรามองไม่เห็น แต่เรารู้สึกถึงความเย็นความร้อนได้ จิตวิญญาณทั้งหลายก็เช่นกัน เมื่อเราจะสัมผัสจิตวิญญาณได้ ก็จะทำให้ตัวเรานั้นขนลุกขนพองสยองเกล้าเหล่านี้ ก็นี่แล เขาเรียกความรู้สึกได้ นั่นจึงเรียกว่าวิญญาณ ดังนั้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มี ก็เหมือนอากาศที่เราทั้งหลาย มองด้วยตาเปล่าว่าไม่มี แต่ความรู้สึกความร้อน ความเย็น ความหนาว ได้เช่นกันนั้นแล ดังนั้นแล้ว ขอให้พิจารณาในธรรมอยู่บ่อยๆ แห่งความตาย ว่าเรานั้นอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ได้ไม่นาน เราจะเร่งทำความดีให้มาก การจะเร่งทำความดีคืออะไร คือเมื่อเรามีโอกาสได้ทำความดี เราก็ควรรีบไขว่คว้า เหมือนน้ำมันขึ้นก็รีบตักเอาไว้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นบ่อยหรือไม่ นั้นจิตเราที่มีความภาคเพียร มีความปรารถนาจะทำความดีนั้นแล เขาเรียกว่าบุญเก่านั้นได้มาหนุน เทพพยดาเขา ก็โมทนาเปิดทาง เราควรรีบทำ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ใครจะรู้ได้ว่า ความตายมันจะมาบังเกิดกับเราเมื่อไร ดังนั้นการที่เรากำหนด มาเจริญเข้ากรรมฐาน มาเจริญการงานของจิตนี้ จึงเรียกเป็นการกำหนดกรรมขึ้นมา เมื่อเรารู้วันเวลาที่กำหนด เราควรมาเจริญบุญเจริญกุศล เขาเรียกว่า มารายงานตัวต่อเทพยดาเจ้า ต่อครูบาอาจารย์ ต่อพระพุทธองค์ท่าน เมื่อเรารายงานตัวชำระบาปอยู่บ่อยๆ เมื่อเราตายละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็จะไม่ต้องไปรายงานตัวต่อยมบาลท่าน เพราะเราได้รายงานมุ่งตรงสู่พระรัตนตรัย ในขณะที่เรามีกายสังขารแล้ว นี้แล เพราะบุญกุศลเหล่านี้ที่เราทำไว้ มันก็จะเป็นเสบียงบุญ ก็เหมือนที่เราได้สร้างบุญกุศล อู่ข้าวอู่น้ำไว้ณที่แห่งนี้ เมื่อถึงเวลามีภัย ก็ประโยชน์ที่เราทำไว้นั่นแล มันจะกลับมาสนองให้ประโยชน์เกื้อกูลในภายภาคหน้า ดังนั้นจึงขอเตือน จงรักเมตตากันเอาไว้ให้มากๆ ถ้าคนดีมันต้องให้อภัยได้ คนดีอยู่ที่ไหนก็ต้องเย็นได้ ถ้ายังร้อนอยู่แสดงว่ายังไม่ดี มันยังร้อนอยู่ ตัวเราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง สอนตัวเองตำหนิตัวเองได้ เราถึงจะไปเมตตาพิจารณาเตือนคนอื่นเขาได้ บุคคลอื่นทั้งหลาย เราไม่สามารถไปสอนใครได้ แม้เราจะตักเตือนก็ดี แต่ตัวเราต้องตักเตือนตัวเราได้ด้วย อมตะธรรมะพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต